ในโลกเฮานี่ แนวที่ตาคนเหลียวบ่เห็น ก็บ่ได้หมายความว่ามันสิบ่มี เจ้าที่เจ้าทางผีไฮ่ผีนา มีส่วนซอยเหลือเฮาได้หลายเติบเด้ ปูชากราบไหว้เพิ่นดีๆ แนวใดบ่เป็นตาได้ก็ได้ โดยเฉพาะเทวดา ผู้เพิ่นอยู่กกไม้ใหญ่นี่ล่ะ นางสีเนี่ยเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ในขอนแก่นเด้ แต่ว่าเพิ่นอยากลาออกจากงาน แล้วก็ไปเฮ็ดสวนเฮ็ดไร่ว่าซั่น พ่อแม่เพิ่นนี่มีที่ไร่ที่นาก็หลายเติบ แต่ว่าด้วยความที่เพิ่นอยากสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยเจ้าของเอง ก็เลยบ่เอา เพิ่นนี่ได้ผัวทางหนองบัวลำภูพู้นละ ผัวเพิ่นนี่ก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาซอยพ่อซอยแม่เพิ่นนั่นแหล้ว แยกกันอยู่คนละหม้อง ก็ว่าซื้อที่เฮ็ดเรือนแล้วก็สิได้อยู่นำกันว่าซั่น มื้อหนึ่งแม่ย่าเพิ่นปะโทรมาถาม มีที่อยู่แปลงหนึ่งอยู่ติดกับของแม่นี่ เพิ่นประกาศขาย อยากได้บ่ลูก สิบสามไร่เพิ่นฮ้องแปดแสน แม่ย่าเพิ่นโทรมาบอก มันก็ถือว่าแพงเติบอยู่เด้สมัยปีห้าศูนย์ แล้วก็ทำเลมันก็อยู่ไกลซะเหลือเกินพู้นติดภูเก่า แถมอยู่ท้ายหมู่บ้าน แล้วก็เป็นหมู่บ้านที่ห่างไกลความเจริญ บ่ได้มีหนทางเชื่อมต่อกับผู้ใด มีทางเส้นเดียวออดลอดน้อยๆเข้าไป บักเลิกผู้หลายโลเนาะ สุดกักอยู่ค่าหันเลย แต่ว่าข้อดีมันก็คือ มันติดของปู่กับย่า ในอนาคตก็สิฮวบเป็นผืนใหญ่ได้เนาะ เงินเพิ่นก็บ่หลายดอก ก็ว่าถ้าต่อราคาได้ก็สิหารกับย่าผู้ละเคิงว่าซั่น ผู้ย่าเพิ่นนี่สิไปกู้ธกสมา นางสีเนี่ยก็ขับรถไปบ้านย่า นายกิจผู้ผัวเพิ่นเนี่ยก็พากันไป มันเป็นที่ดินหนากว้างไร่หนึ่ง แต่ว่ายาวออดลอดไปทางเลิก เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าหัวท้ายส่ำกันงาม มีหัวรอบขอบชิดดี ทั้งหน้าที่นี่มันสิมีสระสองหน่วยติดกัน บ่ใหญ่ปานใดดอก ส่วนที่เหลือก็เป็นป่าเบิด เอ้า เพิ่นคือขุดสระสองหน่วยติดกันจั่งซี้จ้า คือบ่ขุดให้มันเป็นหน่วยเดียวโลด นางสีท้วง เหลียวเข้าไปข้างใน เห็นกกไม้ต้นหนึ่งอยู่ข้างสระหน่วยที่สอง กกบักใหญ่ สูงกว่าต้นไม้รอบๆข้าง งามันก็แผ่ออกกินพื้นที่แปะว่าสิสนามบาสพู้นละ เงามันนี่สามสี่คนโอบเลยเด้ แต่ว่ามันผัดโซมโซม ใบเป็นบ่งามปานใดดอก เปียกแปะสิอ้อมต้นมีตั้งแต่ห้อยถาก ยังมีพอส่งน้ำเลี้ยงไปฮอดต้นได้อยู่หว่างเคิ่งหนึ่งนี่ละ ความที่ต้นมันใหญ่ เปลือกมันหนา เหลียวเห็นแก่นเลิกเข้าไปแปะเคิ่งฝ่ามือเนาะ เปลือกส่วนหนึ่งก็พวมหุ้มโต สร้างเจ้าของขึ้นใหม่ เป็นอูดปูดอีดปีดอยู่ กกบักบกใหญ่ไทบ้านก็พากันมาเก็บหน่วยมันอยู่นี่ละบัดยามมีบุญน่ะแม่ย่าว่าเหลียวเบิ่งมีหน่วยหล่นเต็มพื้นไปเบิดบ่มีกกไม้กกใดขึ้นไต่งามาเลยเด้นอกจากหญ้ากกมันคือเป็นส้มๆจังซี่จ้ามันเฒ่าแฮงบ่นางสีถามย่า ต้นบักบกใหญ่กกนี่นะตั้งแต่เพิ่นมาตั้งบ้านตั้งเฮียนอยู่นี่ก็พากันเห็นมันต้นซ้ำนี่แล้วเด้ตั้งแต่พอเซินเพิ่นย้ายมากับบ่อนแปดสิร้อยปีแล้วบ่แต่กี้ก็มีวังสิบกว่าหลังคานี่ละ ส่วนเปียกอันนั้นน่ะห้อยคนมาถากขอเลขตัวนั้น ถากจนว่าสิตายเอาโลดแม่ย่าว่า กะซ้ำพ่อต้นมันส้มละแม่อยู่เทิงพื้นมีฮอดกระป๋องแป้งทิ่มคอลอเคแลอยู่ หมู่บ้านนี่ถึงสิเป็นหมู่บ้านบ่ใหญ่แต่ก็มีโรงเรียนประถมน้อยๆอยู่กลางหมู่บ้านย้อนมันอยู่ไกลความเจริญหลายมีครูเฒ่าๆประจำการอยู่สองคนกับภารโรงคนหนึ่ง ในหมู่บ้านก็มีร้านค้าน้อยๆอยู่สองร้านพวมเว้ากันอยู่ก็มีเสียงดังโก้ คือยังงาไม้ใหญ่ๆมันหักนี่ละพากันแล่นตื่นออกมาจากใต้ต้นมันแล้วเหลียวขึ้นไปเบิ่งก็บ่มีหยัง แม่นหยังล่ะว่างหันว่าแม่นงาไม้มันหักคักๆนี่เด้นายกิดว่าเหลียวขึ้นไปเบิ่งลมก็พัดงาไม้ดังวื้อวื้ออยู่นางสีเหลียวเบิ่งกกบกใหญ่แล้วก็รู้สึกแปลกๆฮ้ายกว่ากกไม้กินคนที่เคยเห็นในหนังคือยังมันเหลียวมาเบิ่งเพิ่นคือกันขนคิงนี่ลุกจังใดบ่ฮู้ ไปไปย่างไปเบิ่งหม่องอื่นต่อผู้ย่าเพิ่นย่างนำหน้าไป พากันเข้าไปในป่าพู้นละ มันเป็นป่าเห็ดตะไคร้ได้นี่ละบ่ต้องไปหาทั้งผู้ยากเบิดบ้านมีแต่หม่องนี่ละหม่องเดียวย้อนมันเป็นป่าผืนสุดท้ายของหมู่บ้านแล้วเนาะที่ขอข้างเขาก็ไถเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเบิดแล้วแม่ย่าว่าย่างเข้าไปเลิกกว่าเก่าผู้ปู่เพิ่นก็เลยว่า มานี่ล่ะมานี่พ่อสิพาไปเบิ่งของดีก็พากันย่างไปฮอดหม่องกลางมีไม้ยูงขนาดคนโอบอยู่หกต้นแล้วก็ต้นน้อยๆอีกเป็นสิบ ถ้าซื้อที่พื้นนี่แล้วขายไม้ยูงนี่ก็ได้ราคาต้นละแสนแล้วเด้ซ้ำเฮาได้มาฟรีๆได้ได้ทีนั่นก็ได้ พ่อปู่เพิ่นว่าแต่ว่าสมัยนั้นไม้พะยูงมันก็ผิดกฎหมายเด้ บ่ดอกพ่อฉันสิบ่ตัดดอกไม้พะยูงน่ะจงไว้ให้มันเป็นแนวอยู่นี่ละมีตั้งแต่คนลักตัดหลายจักหน่อยก็บ่ยั่งดอก นางสีว่า เออเออก็ดีคือกันโอ้ความคิดดีนะพ่อปู่เพิ่นว่าเบิ่งทีแล้วมันก็เป็นตาซื้ออยู่แต่ว่าก็อยากได้ราคาถูกลงก็เลยเอาเบอร์เจ้าของเพิ่นนั่นมาต่อรองราคาขอจักหกแสนบ่ได้บ่ว่าซั่นเจ้าของเขาก็บ่ยอม จังใดก็สิขายแปดแสนซ้ำเก่า เฮ็ดจังใดแล้วที่นี่กลับไปนั่งเว้ากันอยู่บ้าน พอจักประมาณหกโมงแลงเพิ่นได้ธูปมาเก้าดอกกลับไปที่แปลงนั่นละเขาไปยืนอยู่ใกล้ๆกกบักบกนั่นละเจ้าที่เจ้าทางเอ้ยคันลูกมีวาสนาจะได้เป็นเจ้าของที่แปลงนี้อีหลีก็ขอให้ลูกซื้อได้เด้ออย่าให้มีผู้ใดมาซื้อตัดหน้าลูกสิจ่งกกบักบกนี่ไว้สิบ่ตัดดอกสิเอากกไม้อื่นออกเฉพาะหม่องที่เฮ็ดกินส่ำนั่นละลูกสิเลี้ยงสิแก่ดีๆดอกช่วยให้ลูกได้เป็นเจ้าของที่แปลงนี้เด้อสาธุว่าซั่น พอปักธูปลงขี้ดินส่ำนั่นละลมมาแต่ไสบ่ฮู้พัดสู้ งาบักบกอยู่ไกลๆนั่นลั่นโป๊ะบะนางสีกับผัวพากันเหลียวเบิ่งหน้ากัน ย่านละไปแต่ว่าก็กั้นใจเว้าสงสัยเจ้าที่เพิ่นฮู้แล้วละว่าซั่นตะเว็นลับภูไปแล้วเด้มันก็สีมืดๆได้ยินคือยังเสียงคนเว้ากันนี่ละจะว่าเว้าอีหยังซูซี่ซูซี่ฟังบ่ได้ความดอกแต่ว่าขนคิงพัดลุกลูบแขนเจ้าของนางสีเนี่ยหันหน้าหันหลังเหลียวหาว่าเสียงมาแต่ทางใด ได้ยินบ่ถามผัวผู้ผัวก็งงๆเหลียวเบิ่งหน้ามันหยัง กลับกันเถอะว่าซั่นพอตกยามกลางคืนนางสีก็ฝันว่าเจ้าของย่างบูป่าบูดงจักว่าอยู่ไสแต่ว่าไปพ้อกกบักบกกกบักใหญ่ มันแทรกอยู่กับกกไม้กกอื่น กกนี่คือคุ้นๆแท้เคยเห็นอยู่ไสน้อว่าซั่นในฝันคราวหนึ่งก็มีเสียงคนคุยกันเทิงเสียงหัวล้อดังก้องก้องป่าไปเบิดนางสีคิดย้านแล่นบุป่าออกมาบ่ฮู้ทิศฮู้ทางเสียงนั่นก็ลอยนำดากมา แล่นออกมาได้ไกลเติบเลยหันกลับไปเห็นกกไม้กกนั่นเป็นแสงหุ่งๆออกมาเบิดต้นจนว่าแสบตา จากนั้นเพิ่นก็สะเดิดตื่นขนาดตื่นแล้วยังคิดย้านบ่เซาหรือว่ากกบกกกนั่นวะเจ้าที่บ่อยากให้กูไปซื้อบ่ว่าซั่นเพิ่นคิดแต่ว่าก็บ่ได้เว้าความฝันให้ไผฟังดอก พอยามมื้อเช้าบ่ทันได้พอเก้าโมงดอกเจ้าของที่ก็โทรกลับมาหกแสนสามเด้อว่าซั่นก็สรุปว่าได้ซื้อขายกันโอนกรรมสิทธิ์กันหยังแล้ว จากนั้นนางสีก็เอารถแมคโครมาจกสระหน่วยแรกให้มันใหญ่ขึ้นแล้วก็เอาดินที่จกนั่นไปถมสระหน่วยที่สองให้มันเป็นเดินพอได้ปลูกผักปลูกหยังได้ที่เหลือเคิงหนึ่งที่มันมีไม้พะยุงอยู่นั่นเพิ่นก็จงไว้เป็นป่าเห็ดพร้อม พอหื้อป่าออกปรากฏว่ามีกุฏิน้อยๆอยู่หลังหนึ่งสร้างอยู่ใกล้ๆกับกกบกนั่นละหลังคาก็บ่มีดอกเหลือตั้งแต่ฐานปูนแม่นหยังล่ะนี่ตอนมาเบิ่งคือบ่เห็นนางสีว่า ตะกี้เพิ่นมีพระมาอยู่ตั่ว แต่ว่าเจ้าของเพิ่นอยากขายก็เลยให้พระออกไป เพิ่นก็เลยรื้อหลังคาหลังหยังออกไปพร้อม เหลือแต่ปูนนี่ล่ะบ่ได้ทุบไป กับพระรูปนี้ล่ะพาโยมมาถากเปียกกกบักบกขอเลข จนมันสิตายหั่น ฮู้บ่พระรูปนั่นตอนนี้คือคนบ้าเลยเด้ ไปอยู่วัดใดเขาก็ไล่หนี ข่าวว่าสิสึกไวๆนี่ตั่ว พ่อปู่ว่า ว้าย สิบ่เป็นบ้าจั่งใดเนาะ เขาว่าญ้อนผีอยู่แปลงนี่ล่ะเล่นงานเอา แม่ย่าเสริมอีก ห้วย แม่นกูมาซื้อที่ถูกหม้องบ่น้อ นางสีคิด เอ้า บ่เป็นหยัง คิดดีทำดีเจ้าที่เพิ่นก็สิเห็นใจดอกติว่าซั่น เพิ่นปลอบใจเจ้าของ คราวหนึ่งพ่อปู่เพิ่นก็บอกให้รถจกนี่มาจกอ้อมเหง้าบักบกให้แหน่ว่าซั่น บัดพอสิจก มือจกมันผัดบ่เฮ็ดงาน ช่างก็ได้มาแก้ เฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้ เลยได้จุดธูปบอกเจ้าที่ พอเฮ็ดงานได้แล้ว เพิ่นก็จกอ้อมกกบักบกนั่นแหล้ว เสียงดังควักคากควักคาก มีแสงเปี้ยผ้าออกมา คือยังเขาเจียเหล็กน่ะนะ พอเขาจกแล้วแล้ว เหลียวเบิ่งรอบเหง้า มีตั้งแต่ตุ๊กตา เทิงนางรำ เทิงกุมารทอง เทิงพระพุทธรูปเศียรหักหมู่นั้นบาดแตกบักหลาย มีเบิดซุแนว พ่อปู่แม่ย่าเพิ่นก็พากันห่อไปถิ่มใส่สระหม้องถมนั่นแหล้ว พอยามมื้อแลงแมคโครก็สิพักเด้ กางเต็นท์นอนอยู่เทิงแท่นปูนกุฏิเก่า ลมก็พัดวีวี ง่าบักบกใหญ่ก็โยกไปโยกมา หาลางคาวหน่วยมันก็หล่นตุ๊บตับลงมาใส่ขี้ดิน กูมีความรู้สึกจั่งใดบุ ตอนขุดอ้อมกกบักบกนั่น ก็ยังได้ยินเสียงฮ้องนี่ล่ะ หันเบิ่งก็บ่มีผู้ใดอยู่ใกล้ มึงได้ยินตอนกูบีบแตรบ่ นั่นล่ะ ตอนนั้นล่ะ บักกอไก่ซิมหมู่ เออ มึงบ่เห็นติตุ๊กตานั่นจะว่ามันหยังแน่ อยู่อ้อมต้นไปเบิด กูว่าบ่ธรรมดาดอก เบิ่งแล้วก็เป็นสีวังเวงจั่งใดบุ นายขอไข่ว่า มึงว่ามันสิมีหยังบ่ นายกอไก่เนี่ยก็บ่มั่นใจแล้ว อย่าเว้าหลาย ฟ้าวกินฟ้าวนอน นายขอไข่บอกหมู่ ว่าแล้วก็พากันเข้าเต็นท์นอน นายกอไก่กับนายขอไข่เนี่ยก็พวมเสียบๆ นายกอไก่ก็รู้สึกคือยังมีมือเย็นๆนี่ละมาจับตีน แล้วก็ดึงตึก ขามันก็กระตุกบึบ มันก็หูเมื่อคิง ทีแรกก็ว่าหมู่หยอกตี้ว่าซั่น คราวหนึ่งมือเย็นๆนั่นก็จับขาอีก ดึงปึ๊บ มันก็เลยสะบัดขา ห่วย มันสิต้องนั่งอยู่เลาะปลายตีนนี่ล่ะว่าซั่น มื่นตาขึ้นเบิ่ง ผัดบ่มีผู้ใด แยกไปข้างๆหมู่เพิ่นก็นอนอยู่ โกนคอกคอก เหลียวกลับไปปลายตีน ซิปเต็นท์มันก็ปิดอยู่ ถ้าเป็นหมู่มันเฮ็ด มันจะต้องมีเสียงผ้าใบเนาะ มันก็สิต้องเสียงคอกคากคอกคากแหน่เด้บัดยามตีงนั่น ผู้ใดวะ เพิ่นคิด ใจคอบ่ดีแล้ว บ่เห็นหยังก็นอนต่อ แต่ว่าอยู่ดีๆคราวหนึ่ง นายขอไข่นี่กำลังโกนสูดสูดอยู่ มันก็ยันขาตึกตึก ค้างอื้ออื้อ บ่โดนมันก็ถีบขาอีก ตึก แล้วก็จม โอ้ย เสาเฮ็ด มันว่า แต่ว่านายกอไก่นี่ตื่นก่อนแล้ว ก็เหลียวเบิ่งมัน แล้วก็ถามหมู่ มึงเป็นหยัง แต่ว่านายขอไข่นี่ก็บ่ตอบหยัง ตาก็บ่มื่น สิแม่นเฮ็ดงานเมื่อยซะใดบุ นอนไปได้บ่ฮอดสิบนาที มันก็ลุกกึ้งจึ้งขึ้นมา หันหวกมาทางนายกอไก่ มึงดึงขากูบ่ ว่าซั่น นายกอไก่ก็ส่ายหัวแล้ว บ่ได้ล่ะ กูว่านอนนอนไปโลด คิดย้านได้บาดนี้ แต่ว่าจักสิเฮ็ดจั่งใด อ้อมข้างอ้อมแอวก็มีแต่ป่า เฮียนคนก็อยู่ไกลๆพู้น ข้างๆก็เป็นไร่นา เพิ่นก็ดึงผ้าห่มมาคลุมขาให้มิด พอคราวหนึ่งก็ได้ยินแต่เสียงคนย่างอ้อมฐานปูน ใส่เกิบแตะนี่ละ เสียงมันดีดสนแต๊บแต๊บ บักขอไข่นี่ก็สะกิดหมู่ เฮ้ยเฮ้ย มึงได้ยินหยังบ่วะ บักกอไก่นี่ก็บ่ปาก จนบักขอไข่เว้าขึ้น เฮ้ยเฮ้ย มึงได้ยินหยังบ่ เออ กูได้ยินแล้ว นอนนอนอย่าปาก พอคราวหนึ่งก็เห็นแสงสว่างจ้าขึ้นอยู่หม่องกกบักบก เพิ่นพากันนอนอวยตีนไปทางกกบักบกพอดีเนาะ ลุกกึ่งจึงขึ้นมาแล้ว แสงมันสว่างคือยังเปิดสปอตไลท์หลายๆดวงนี่ แล้วแสงมันก็พุ่งขึ้นไปทางฟ้า มีเสียงดังซี ซี ดังจนว่าแสบแก้วหู สองคนนี่ลุกนั่งกอดกัน เฮ้ย อิหยังวะ เต็นท์นี่เพิ่นเปิดประตูไว้ หูดไว้ตั้งแต่ซิปกันยุงซื่อๆเนาะ หลังคาทั้งเทิงนั่นก็เปิดระบายอากาศ เลยเฮ็ดให้เห็นว่าแสงมันพุ่งจากเงากกบักบกนั่นแหล้ว สาดขึ้นไปเทิงฟ้า อยากแล่นหนีแต่ว่าจักสิแล่นไปหม่องใด แสงมันจ้าอยู่จั่งซั้นละแปนาทีจั่งหายไป พร้อมกับความเงียบ สองคนบ่กล้าพากันหลับกันนอนแล้ว ระแวงว่าสิมีหยังเกิดขึ้นอีก จนว่าเสียงไก่อยู่หน้าไทบ้านขันพู้นแหล้ว เพิ่นจั่งลุกออกมา พอตื่นยามมื้อเช้าบ่ลืมจุดธูปบอกกล่าวก่อนเฮ็ดงานเด้ นางสีก็ยืนคุ้มอยู่หั่นแหล้ว เห็นไทบ้านสองสามคนพากันมา แม่นหยังล่ะเมื่อคืนคือพุ่งแฮงแท้ พ่อใหญ่พานโลงถาม พ่อใหญ่พานโลงนี่เลาเป็นพี่อ้ายของปู่นางสีนี่ละ แม่นหยังละจ้าพุ่งนะนางสีสงสัย ภารโรงเพิ่นก็เลยเว้าสู่ฟังว่า เมื่อคืนนี่เลามาไต่เขียดอยู่ทุ่งนาใกล้ๆนี่ละ ย้อนได้ยินเสียงกบเขียดมันฮ้องหลาย ทุ่งนาใกล้ๆนี่มันผัดติดอยู่ฝายบ้านเนาะ ดินมันซุ่มเบิดปี ซุ่มเขียดน้อยก็ซนอยู่นำเลาะหลืบขี้ดินขี้หญ้า เลาก็ได้หม้อแบตใส่หัว แล้วก็ถุงผ้าเขียวอันนึง ขี่จักรยานลงค่อยมา จอดรถไว้ข้างทางนั่นแหล้ว ย่างลงไปคุบเขียดน้อยในงานนา โดนเติบก็มีไทบ้านอีกสองคนลงมาไต่คือกัน แต่ว่าแหงอยู่คนละหม้อง ไต่ไต่อยู่ซุ่มกี่หลีดกี่ลอ กบเขียดมันก็เซาฮ้อง มิดจัด ฮะ มันหยังน้อ คือส่งมิดแปลกๆวะ เล่าคิด บ่ทันพอคาว เห็นตาแสงจ้าบักคักบื้อมา คือยังคนเปิดสปอตไลท์ดวงบักใหญ่ เราก็พากันหันไป เห็นตั้งตาลำแสงบักใหญ่ พุ่งขึ้นมาจากกกบักบก พูนสูงขึ้นไปเทิงฟ้าพู้นน่ะ ไฮ่นาหม่องเลาอยู่นี่ ห่างจากกกบักบกวังสองร้อยเมตรนี่ละยังสว่าง เลานี่บ่ฮู้จักคำสิเฮ็ด แสงนั้นมันก็บ่ยอมลงง่ายๆเด้ เลากับซุมหาเขียดนำกันพากันแล่นเทิงล้มเทิงลุก ขึ้นไปเทิงถนนได้จูงจักรยานถีบเข้าบ้านเลย บ่แม่นซุมของที่พระผู้เพิ่นอยู่ก่อนฝังไว้แล้วใต้กกบักบกนี่บ่จ้า มันออกแสงน่ะ นางสีสงสัย ย้อนผู้เฒ่าเพิ่นบอกว่า พระที่เคยอยู่นี่เพิ่นเป็นซุมเล่นของ บ่กูว่าบ่แม่นดอก มันก็บ่แม่นเทื่อแรกนะที่มีคนเห็นแสงพุ่งขึ้นฟ้าจั่งซี้ ผู้เฒ่าแต่สมัยเก่าเพิ่นเคยเห็นหลายเทื่ออยู่เด้ ส่วนใหญ่ขึ้นก็เป็นศีลใหญ่ แต่ว่านี่มันผัดบ่แม่นมื้อโกนมื้อศีลก็ยังมีแสงขึ้นบุนี่ เห็นแม่สูว่า มันมีของเต็มอยู่พื้นนี่เนาะ กูว่ารถแมคโครจกออกแล้ว บ่แม่นของซุมนั้นมันหมดฤทธิ์บ่เหรอ ย้อนตั้งแต่พระรูปนี่มาอยู่น่ะ ไทบ้านเขาก็บ่เห็นแสงออกมาจักเทื่อเด้นี่ นี่ละเทื่อแรก พ่อใหญ่ภารโรงว่า นางสีได้ยินแบบนั้นก็เริ่มอืนน้ำลายแล้ว เอาละวะ ได้ที่ที่เจ้าที่แฮง ถ้าเฮ็ดหยังบ่ถูกใจเด้อว้าย แต่ถ้าเฮ็ดถูกใจเพิ่นก็สิช่วยเฮาอยู่ดอกตี้ว่าซั่น ปรับที่ปรับทางหยังแล้วก็สิเริ่มลงมือปลูกผักปลูกสวนได้บาดนี้ เพิ่นก็เลยจัดของคาวของหวานมาเป็นถาดบักใหญ่ ได้ผลไม้เก้าอย่าง มีไก่ต้มพร้อม จัดแจงไหว้เจ้าที่เจ้าทางกกบักบกนั่นแหล้ว ได้ธูปมาเก้าดอกพร้อมสิจูด ลมกะจักมาแต่ไสพัดไฟดับ เอ้า คือเป็นจั่งซี้วะ จูดบัดใดกะดับ แล่นไปเอาคุน้ำแล้วมาบังลม เอาติดวะ เสร็จแล้วก็พนมมือบอกกล่าว อัญเชิญเพิ่นลงมากิน ปักธูปแล้วก็ย่างไป ธูปเบิดก็จั่งมาลาเอาไปกินต่อ พอยามกลางคืนเพิ่นผัดฝัน ว่าเจ้าของมาย่างอยู่ใต้กกบักบกนี่ละ ได้ยินเสียงแกะ แกะ เงยหน้าขึ้นไปเบิงเห็นงาบักบกงาหนึ่งมันติงคึกคัก แม่นหยังน้อว่าซั่น อยู่ดีๆงาบักบกนั่น มันก็ค่อยๆโน้มลงมา แล้วก็ฟาดเบ้มลงมาใส่ขี้ดิน นางสีนี่โดดออกหงายหลังทวนกลิ้งคลุกคลุก งาไม้ก็โกงลงมาฟาดเบ้มใส่อีก โดดออกอีก ออกมายืนอยู่ไกลจากรัศมีมันจักหน้อย กาว่ามันฟาดลงมานี่ก็บ่ถืกละไป ห้วยคือจัดของมาไหว้มาหยังแล้วบ่แม่นบ่เป็นหยังคือสิมาเฮ็ดจังซี่นางสีจม คราวหนึ่งก็เห็นตาเงาบักบกมันเป็นโพงบักใหญ่ คือยังปากถ้ำนี่ละเหลียวเข้าไปข้างในหันเป็นมืดมืดบ่มีหยัง มีตั้งแต่พื้นดินเป่าๆ มีผู้เฒ่าผู้หญิงผู้ชายคู่หนึ่งย่างก้อยก้อยออกมา ผู้ชายผู้น้อยๆจ้อยๆเสื้อก็บ่นุ่งใส่ส่งขาสั้นขาดๆซะแล้ว ส่วนผู้หญิงก็ใส่เสื้อมากะแลงผ้าสิ้นเก่าๆขาดๆคือกัน มีเด็กน้อยผู้สาวผู้หนึ่งอายุวังสิบห้าปีเนี่ยละผมสั้นๆใส่สุดเก่าๆยืนอยู่ข้างหลังไปจักหน่อย ห้วย แม่นหยังละบาดนี่นางสีเขิด มึงเลี้ยงซุ่มกูบ่เถิกเด้อว่าซั่นพ่อใหญ่เฒ่าว่านางสีก็เหลียวเบิ่งสามคนนี้ อย่าบอกเด้อว่าซุ่มเจ้าเป็นเจ้าที่อยู่ในนี่นางสีบ่อยากเชื่อสายตาเนาะเจ้าที่จังได้ปานว่าขอทาน กูอยู่นี่ละกูมาบอกมึงว่าเลี้ยงซุ่มกูผิดกูบ่ได้หยังเลยมึงต้องเลี้ยงกูไม่จัดสามผ้าเด้อบาดนี่แยกผ้าคาวผ้าหวานนำอย่าเอาไปปนกันแต่ว่าแต่ละผ้าก็ใส่หาอย่างเก้าอย่างเด้อแล้วก็เงินบาทหนึ่งน่ะจุดธูปผ้าละเก้าดอกบอกกล่าวซุ่มกูนั่นละมันจังสิแม่น ว่าซั่น เว้าจังซั่นก็พากันย่างงอกๆกลับคืนไปเข้าไปในโพรงนั่นละ จากนั้นโพรงนั่นก็ปิดพึบ กลายเป็นเปียกไม้ธรรมดา นางสีก็สะเดิดตื่น พอยามมื้อเช้าก็เว้าสู่ปู่สู่ย่าฟังแล้ว ห้วย พ่อก็เชื่ออยู่เด้ว่าเป็นเจ้าที่อีหลีนั่นละ เล่าสิบ่พากันทุกข์จังใดเนาะ พระกับไทบ้านพากันไปหาขูดขอเลขซุงวดเอาโลดเว้ย เพิ่นดังคือหยังเด้แต่สมัยเก่านั่น ให้เลขถืกซุงวดคนก็พากันไปขออยู่หันแล้วจะว่าจักปีเนาะเบิ่งแต่เปียกกบักบกนั่นเป็นหยังว่ามันเป็นสิบปีพุ่นเด้ขออยู่หัน มาหลังๆนี่ละมันบ่ถืกก็สิแม่นเจ้าที่เบิดบุญท่อนตัว พ่อเพิ่นให้เลขบ่ถูกเทิงพระเทิงโยม พากันฟันเทิงถากกบักบกนั่นโอ้ย เห็นแล้วพ่อก็บ่มักนำปานใดดอก เป็นคืออย่างที่โตเห็นซุมื้อนี่ละ พ่อปู่ว่า เพิ่นก็พากันไปหาซื้อผลไม้มาเก้าอย่าง เฮ็ดแนวกินแนวอยาก แยกผ้าคือเพิ่นว่า แล้วก็จูดธูปผ้าละเก้าดอกบอกกล่าว จากนั้นนางสีก็บ่เคยฝันเห็นหยังอีกเลย ความรู้สึกว่าย้านกกบักบกนี่ก็หายไป เพิ่นก็ปลูกนั่นปลูกนี่ได้งาม แต่ว่าไทบ้านก็ให้ความสนใจ ออกมาส่องเบิ่งสวนนี่ดู ย้อนเพิ่นเคยมาเก็บเห็ดตะไคร้แต่ว่าตอนนี้มีเจ้าของใหม่มาอยู่ก็มาเก็บบ่ได้ มื้อหนึ่งลูกพี่ลูกน้องของนายกิจผัวนางสีก็ออกมาเล่นนำ สูคือพากันอยู่ได้วะ ผีฮ้ายกะด้อ เพิ่นว่า จากนั้นก็เว้าสู่ฟังว่า ตะกี้นี่ไทบ้านพากันหาเห็ด พ้อผีจนแล่นป่าแปนเบิด แต่ก็บ่มีผู้ใดจื่อดอก ย้อนมันมีเห็ดขึ้นหลาย ส่วนเพิ่นนี่ก็เคยพ้อคือกันว่าซั่น คืนหนึ่งเพิ่นก็ไต่ไฟมาหาเห็ดนี่ละ ป่าบ่ใหญ่แต่ว่าต้นไม้สูงหลาย มีเห็ดขึ้นก็บ่น้อย เพิ่นก็ก้มเก็บเห็ดอยู่ ได้ยินคือยังเสียงคนคุยกันซุบซิบซุบซิบ ฮึ มันต้องมีคนมาหาเห็ดแข่งกูแท้ว่าซั่น เพิ่นก็ได้ยินเสียงคนอยู่บ่ไกลปานใดดอก ส่องไฟไปเบิ่งก็บ่เห็นไผ หาเห็ดยามกลางคืนมันสิต้องมีไฟมานำเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็บ่เห็นแสงไฟไผดอก ซ่างเถาะว่าซั่น หาต่อดีกว่า เพิ่นก็ก้มหาไปเรื่อยละเขี่ยไป เสียงคนเว้ากันซุบซิมซุบซิมนั่นก็ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา เพิ่นก็ขนคิงลุกได้บาดนี้ แงกหาอีกก็บ่เห็นผู้ใด ห้วยแม่นหยังน้อว่าซั่น ฟ้าวเขี่ยหาเห็ดเนาะ ได้ยินแต่เสียงซิมข้างหูว่า ได้หลายบ่ว่าซั่น เพิ่นก็ฟ้าวเงยหน้าขึ้นเบิ่ง บ่มีไผ คิดย้านอยู่ แต่ว่าบังเอิญตามันผัดเหลียวไปเห็นเห็ดดอกหนึ่งอยู่ใต้ใบไม้ เลยย่างไป พอก้มลงเก็บ ก็มีคนเว้าใส่หูอีก มึงเข้ามาเฮ็ดหยังว่าซั่น เป็นเสียงผู้หญิง รอบนี้ชัดเจน เพิ่นก็เลยฟ้าวย่างออก แต่ว่าย่างจั่งใดก็วนอยู่แต่หม้องเก่า เสียงคนก็โสกันดังอยู่ทั่วป่า จับใจความบ่ได้ว่าเว้าว่าหยัง เพิ่นก็พยายามซาวหาทางออก ป่านี่มันก็น้อยๆหนึ่งเด้ แต่ว่าหาทางออกบ่พ้อ จนว่าเมื่อยได้นั่งเซาแหบแหบอยู่ข้างกกไม้กกหนึ่ง เพิ่นก็ได้ยินเสียงคนหัวเราะดังไปทั่วป่า ยกมือไหว้เจ้าที่เจ้าทางแล้ว แต่ปานนั้นก็ออกบ่ได้ จนว่าสอดเช้า เหลียวเห็นทางออก ย่างแค่บ่กี่ก้าวก็สุดขอบป่าแล้วเนาะ ไฮ่มันอยู่ใกล้ๆนี่หนึ่ง พอถามแล้วแต่ละคนสิพ้อเรื่องแปลกๆแบบนี้ล่ะเบิดซุคน แต่ว่าตอนมาหาเห็ดยามกลางเว็นก็ยังได้ยินเสียงคนย่างนำดากเด้ แต่ว่าเหลียวหาบ่พ้อ คราวหนึ่งก็มีเสียงคุยกันจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊ก ผู้ลางคนหลอนหลายก็บ่กล้ามาอีก สูบ่พ้อหยังติ เพิ่นถาม มันสิพ้อจั่งใดเนาะ ก็ยังว่าเพิ่นเป็นเจ้าของที่ เพิ่นซื้อที่แล้วเนาะ เฮ็ดหยังถูกต้องเบิด เวลาผ่านไปหลายปี กกบักบกใหญ่นี่ก็เริ่มซ่อมแซมเจ้าของ เปลือกก็เริ่มขึ้นมาใหม่หุ้มลำต้น ใบก็เริ่มหลาย ออกหน่วยเต็มต้น ไทบ้านก็พากันมาเก็บบักบกนี่ล่ะไปปอก โดนๆจั่งสิมีคนเห็นแสงมันพุ่งขึ้นจากกกบักบกใหญ่นี่ โดยเฉพาะมื้อวันโกนวันพระ แต่ว่านางสีกับผัวนี่บ่เคยเห็นจักเทื่อ ที่ดินที่ติดกันนี่เพิ่นมีงัวอยู่ฝูงหนึ่ง แม่ใหญ่ข้างๆนี่เลาสิเป็นคนขี้ถี่เด้ ปลูกผักหวานไว้หลายหลาย ผู้ใดขอหยังเลาบ่ให้เด้ เลาสิขายเป็นเงินเบิด แต่ว่าของฟรีเลามัก ผาดนี้นางสีนี่ เพิ่นก็ปลูกหญ้าไว้ อยู่ใกล้กับเคียงฮั้วนั่นละแดนกัน งัวแม่ใหญ่อันนั้นเพิ่นผัดเดคอมากิน กินแล้วแล้วบ่พอโดดข้ามฮั้วมา ทั้งเหยียบทั้งย่ำของอยู่ในสวนนั่นละ ก็บอกกะกล่าวกันไปก็บ่ได้ทะเลาะวิวาทหยังกันดอก แต่ว่างัวน้อยตัวหนึ่งมันผัดโดดมาดูดู นางสีเนี่ยก็ทรงเครียดอยู่แน่ละ แต่ก็บ่ได้ว่าหยังเพิ่นดอก อดทนเอาว่าซั่น แฮ่งเพิ่นเฮ็ดคอกงัวอยู่ติดกับหม้องฮั้วนี่ซะแล้ว กกบักบกนี่มันก็ตั้งอยู่กลางที่เนาะ ห่างออกจากคอกงัวเพิ่นก็ไกลเติบอยู่ บัดนี้มื้อหนึ่งฝนมันผัดตกแฮงแฮงชนิดฟ้าถล่มดินทลายพู้นละ คนก็พากันออกไปหาไต่กบ ฟ้าก็ฮ้องเฮมเฮม อยู่ดีๆก็ได้ยินเสียงฟ้าผ่าเปี้ยง มันก็ผ่าลงมาเลาะกกบักบกนั่นละโลด นางสีกับผัวก็นอนอยู่ทุ่งนาหม้องของแม่ย่าพี่ มันก็อยู่ติดกันนั่นละ บ่ได้เฮ็ดเถียงนาแปลงซื้อใหม่เด้ เพิ่นก็สะเดิดตื่น แต่ว่าก็บ่ได้ย่างออกมาเบิ่ง ซุมพวมหากบหาเขียดอยู่เลาะงานนาฟากกันนั่นแล่นว่าซั่น ย้อนมันมีแสงสีเหลืองพุ่งขึ้นมาจากกกบักบกว่าซั่น คราวเดียวก็หายไป พอยามมื้อเช้าแม่ใหญ่ข้างกันนั่นเพิ่นก็มานา ก็เห็นงัวเจ้าของแล้วสองตัวนอนตายเอเลดอยู่ในคอก เป็นงัวสาวทั้งคู่ เพิ่นก็ฮ้องไห้ว่าซั่น งัวตายเนาะเป็นตาสิโตนสาดอยู่ดอก เหลียวเบิ่งเห็นแต่ฮอยขี้ดินแยก มันเป็นแยกร่องน้อยๆ ออกจากคอกงัวเพิ่น ยาวจนมาฮอดเหง้ากกบักบก คนก็พากันซาแล้วว่ากกบักบกกินงัวว่าซั่น ก็สิแม่นฟ้าผ่าเมื่อคืนซะใดบู ย้อนมีงัวตัวหนึ่งขาจัง ก็สิแม่นมันถูกฟ้าผ่าคือกัน แต่ว่าแฮ่งบ่ตาย นับแต่มื้อนั้นเลาก็บ่เอางัวผูกไว้คอกนี่อีกจักเทื่อ มีตั้งแต่เอามาเลี้ยง พอตกแลงก็เอาเข้าคอกอยู่ในบ้าน นางสีมาฮู้ทีหลังว่า มีคนเคยสนใจสิซื้อที่แปลงนี้อยู่หลายเจ้า แต่ว่าพอมาเห็นกกบักบกใหญ่แล้วก็พากันถอย บอกว่าถ้าซื้อก็สิปรับที่ให้เตียนเบิด เอาไว้เฮ็ดไร่ ก็สิแม่นเพิ่นสิปั๊มกกบักบกนั่นละ เพิ่นก็เลยบ่ได้ซื้อ ขนาดว่าราคาที่เจ้าของที่เพิ่นว่ามานี่ก็มีคนจ่ายได้หลายอยู่เด้ ฮอดแต่บ่ต่อราคา แต่ก็มีอันต้องบ่ได้ซื้อสุราย แต่ว่านางสีนี่เงินก็บ่พอ แถมยังต่อราคาผัดได้เป็นเจ้าของที่เซย นี่ล่ะพี่น้อง ของบางอย่างที่ตาเฮาบ่เห็นก็บ่ได้หมายความว่ามันสิบ่มีอยู่เด้อ